สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกท่าน วันนี้นะเราจะมารีวิวนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้เรา อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะร้านอะไรนะ ร้านอันตี้แอนนะครับ
At the end.
ก็เพิ่งดูหนังจบมานะครับ เรื่อง Fast and Furious เร็ว...แรงทะลุนรก 8 นะครับ ก็จัดชุด เซ็ตป๊อปคอร์นเซ็ตของเขามานะ ก็คือ Fast 8 นะครับ Only in Cinema นะครับในเซตนี้ก็จะมีป๊อปคอร์นเป็นกล่องกระดาษหนึ่งใบนะ แล้วก็ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรแก้วน้ำกระติกน้ำ นะครับ เดี๋ยวดูอันนี้กันก่อน นะครับ ไม่มีครอบครัวอีกต่อไป Fast and Furious เร็ว...แรงทะลุนรก นะครับ นี่ไปซื้อจองตั๋วหนังเบอร์โทรนะ อันนี้เหมือนกันนะครับMP Cine Club SF World Cinema SF Cinema SF Cinema นะครับ ก็ยังกินไม่หมดเลยครับเยอะมาก แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับอยู่ด้านบนจะเป็นเหมือนยางรถ นะครับ นี่เหมือนกันเป็นยางรถนะ แล้วก็ข้างล่างเหมือนกัน ครับนี่ด้านล่างนะครับ เป็นซิงค์นะ ขนาดความจุนี้ผมขออภัยด้วยที่ไม่ได้จำมานะครับ เดี๋ยวเปิดฝาให้ดู นะอันนี้ฝา นะครับ ด้านในนะ แล้วก็มันจะมีหลอดแข็งๆมานะครับ หลอดแข็งเลยสำหรับดูดน้ำนะ นี่ด้านในครับ แล้วก็มันจะไม่แข็งมันจะมีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นไม่แตกง่ายนะครับ นะเห็นปะ นะครับ ชุดละอันนี้นี่ชุดละ309 บาทนะครับ ก็น้ำเนี่ยเยอะมากเลย นะครับ คนเดียวกินไม่หมดแน่หมดท้องอืดแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะ ก็ สำหรับหนังนี่ดีมากเลยนะ สนุกมากเลยแนะนำให้มาดูครับ ต้อนรับวันสงกรานต์ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ